ถ้าคุณคบคนติดยาเพียงคนเดียว เขาจะชักพาคนติดยาอีกมากมายมารู้จักคุณ ถ้าคุณคบหาผีพนันเพียงคนเดียว ผีพนันจะนำพาผีพนันคนอื่นๆ มาเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณ เช่นกัน ถ้าคุณคบหาคนตั้งใจทำมาหากินเพียงคนเดียว เขาจะพาพ่อค้านักธุรกิจมารู้จักคุณมากมาย และชักชวนกันไปทำมาหากิน ถ้าคุณคบหากับคนดีๆ แม้เพียงคนเดียว เขาจะพาคนดีๆ มารู้จักคุณมากมาย เราเลือกได้ว่าเราอยากมีสังคมแบบไหน มีชีวิต มีอนาคตแบบไหน และเราสามารถรู้ได้ว่าเราเป็นคนแบบไหน ให้ดูคนรอบตัวเรา คนที่เราสนิท คนที่เราคบหาด้วยก็รู้ ถ้าเราดีเราจะทนคบหาพูดคุยหรือไปไหนมาไหนกับคนเลวๆไม่ได้ เช่นกัน ถ้าเราเลว คนดีๆ คนที่ดีกว่าเราเขาก็ไม่อยากเกี่ยวข้อง ไม่อยากคบหาเรา แม่เหล็กไม่ดึงดูดกรวดทราย คนถ้าไม่ศีลเสมอกัน ไม่มีความคิดเดียวกัน ไม่ชอบเรื่องเดียวกัน มันคบกันไม่ได้ อยากรู้ว่าเราเป็นอย่างไร หรือใครเป็นอย่างไร ดูคนที่เขาคบ ดูคนที่เขาสนิทด้วย ไม่มีผู้หญิงดีๆที่ไหน เอาคนขายยามาทำผัวหรอก ถ้าไม่พวกเดียวกัน อยู่กันไม่ได้ ถ้าไม่พวกเดียวกัน เดี๋ยวก็จะต้องจากกันไป คบหาโจร เดี๋ยวก็ได้มีเพื่อนเป็นโจรมากขึ้น คบหาเด็กแว้น เดี๋ยวก็ได้เพื่อนเป็นเด็กแว้นทั้งฝูง คบหาพ่อค้า เดี๋ยวก็ได้มีเพื่อนเป็นพ่อค้า คบหานักธุรกิจ เดี๋ยวก็ได้มีเพื่อนสนิทเป็นนักธุรกิจ อยากมีคนแบบไหนในชีวิต อยากเป็นคนแบบไหน อยากมีชีวิตแบบไหน เราต้องเป็นคนแบบนั้น เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้